ปรับลดราคาขายต่ำกว่าราคาประเมินบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนื้อที่173ตารางวาอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้รายละเอียดบ้านชั้นบนมี1ห,ห้องโล่ง1ห,ห้องน้ำ ชั้นล่างมี1ห,ห้องโถง1ห,ห้องครัว1ห,ห้องน้ำา1โรงจอดรถที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าฝั่งตรงข้ามจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ9.65เมตรลึกลงไปจากถนนประมาณ47เมตรอยู่ในแหล่งชุมทนการคมนาคมสะดวกห่างจากเขื่อนเจ้าพระยาประมาณ1.4กิโลเมตรห่างจากสาราก,กลางจังหวัดชัยนาทประมาณ5.6กิโลเมตร บรรยากาศเงียบสงบเพื่อนบ้านเป็นมิตรพึ่งพาอาศัยได้ราคาประเมินจากสำนักงานที่ดิน1,985,000บาทซื้อไปต่อยอดทำกิจการร้านค้าหรือจะซื้อไว้ทำเป็นบ้านพักอาศัยที่ดินสวยทำเลดีๆซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนขายรวม1,800,000บาท ราคาต่อรองได้ราคามาจากเจ้าของโดยตรงสนใจติดต่อสอบถามโทร094-464-2361เบอร์นี้มีหลายด้วยนะครับจะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเพจและ